กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarayum Channel กับรายการสปอยนะ ห่างหายกันไปราวๆ2 เดือน ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนๆคนไหนเนี่ยคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะ วันนี้แอดมาพร้อมกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The perfection ชื่อภาษาไทยก็คือ มือหนึ่ง เรื่องราวของนักดนตรีเชลโลระหว่างชาร์ลอตและอลิซาเบธ ชาร์ลอตนักดนตรีสาวที่มากด้วยพรสวรรค์ ชีวิตของเธอกำลังจะไปได้สวยแต่ก็ต้องหยุดความฝันไว้ เนื่องจากคุณแม่ของเธอป่วยหนัก เธอต้องกลับไปดูแลผู้เป็นแม่ และแล้ววันเวลาก็ล่วงเลยไป คุณแม่ของชาร์ลอตนั้นได้จากไป ชาร์ลอตจึงได้ตัดสินใจติดต่อไปยังสถาบันดนตรีอีกครั้ง และแล้วเธอก็ถูกเชิญให้เป็นกรรมการตัดสินที่เซี่ยงไฮ้ และแล้วชาร์ลอตก็ได้เดินทางมาถึงงานที่เซี่ยงไฮ้ พออาจารย์และภรรยาได้เห็น เขาทั้งสองก็ได้เดินเข้าไปกล่าวทักทายกับชาร์ลอตและยังได้กล่าวต่อว่าฉันเสียใจกับการจากไปของแม่เธอด้วยนะ และเขาทั้งสองก็ได้พาชาร์ลอตไปแนะนำกับอลิซาเบธ ซึ่งตอนนี้อลิซาเบธได้เป็นนักเรียนคนพิเศษของโรงเรียน ชาร์ลอตและอลิซาเบธต่างได้กล่าวทักทายกัน อลิซาเบธได้บอกกับชาร์ลอตว่า ต่อไปเธอก็เรียกฉันว่าลิซซี่ก็พอนะ และแล้วก็มาถึงช่วงการแข่งขัน ชาร์ลอตและลิซซี่ต่างได้นั่งเคียงข้างกัน ลิซซี่ได้กล่าวกับชาร์ลอตว่า ฉันว่าเด็กคนซ้ายมือน่ะ เล่นดีนะชาร์ลอตต่างเห็นด้วย และแล้วลิซซี่ก็ได้นอกเรื่อง เธอได้บอกกับชาร์ลอตว่าอยากเห็นอะไรสนุกสนุกไหม ลิซซี่ได้บอกให้ชาร์ลอตได้มองดู ผู้หญิงชุดน้ำเงิน กับผู้ชายกางเกงสแล็กสีเทา เขาทั้งสองมีสัมพันธ์สวาทกัน แต่ทั้งสองก็มีสามีภรรยาอยู่แล้ว ในขณะที่ทั้งสองได้มอง ผู้หญิงชุดสีน้ำเงินได้เอามือจับไปที่เป้าของฝ่ายชาย พอลิซซี่ได้เห็น เธอได้เข้าไปกระซิบข้างหูกับชาร์ลอตว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะ แต่มันทำให้ฉันมีอารมณ์น่ะ และทั้งคู่ก็ได้นั่งหัวเราะกัน พร้อมกับดูการแสดงของเด็กๆบนเวที เมื่อการแข่งขันได้จบลง ทั้งคู่ได้มาสูดอากาศข้างนอก ชาร์ลอตได้เดินไปทางด้านหลังของลิซซี่ เธอได้เห็นรอยสักรูปตัวโน้ต ทั้งสองได้พูดคุยกัน ถึงเรื่องวันแรกที่ทั้งสองได้เจอกัน ลิซซี่ได้กล่าวว่าในวันที่เธอย่างก้าวเข้าไป ชาร์ลอตก็ได้ย่างก้าวออกมา ทั้งคู่เดินสวนกันที่บันได ลิซซี่ต่างบอกกับชาร์ลอตว่าเธอคือฮีโร่ของฉัน และทั้งคู่ยังเป็นแฟนคลับซึ่งกันและกัน ทั้งสองพูดคุยกันอย่างถูกคอ จนทั้งคู่ได้กลับเข้ามาในงาน ทั้งสองเดินลงบันไดมาพร้อมกัน และได้เห็นชายท่านหนึ่ง เขานั้นได้ล้มลง พร้อมกับอ้วกออกมา เขาน่าจะกินฟักทองเยอะไปหน่อย จึงทำให้เขาอ้วกออกมาสีเหลืองแบบนี้ คนรอบข้างต่างสงสัยว่า ชายผู้นี้เป็นโรคระบาดหรือเปล่า และระหว่างทาง ลิซซี่ได้เอ่ยถามกับชาร์ลอตว่า หลังจบงานนี้เธอไปเต้นต่อกับฉันไหม ชาร์ลอตเธอไม่ได้ปฏิเสธ เธอบอกไปว่า ได้สิ หลังจากชาลอตได้พูดจบ ลิซซี่ได้เอามือไปจับที่ผมของเธอ แต่ก็มีเสียงคนมาขัดจังหวะ เขาผู้นั้นได้บอกกับลิซซี่ว่าคุณครูได้ตามหาตัวเธออยู่นะ คุณครูอยากให้ลิซซี่ได้ขึ้นไปแสดงเชลโลให้คนในงานได้ดู ลิซซี่เธอตอบตกลง พร้อมกับบอกคุณครูไปว่า ได้นะ คุณสามารถโน้มน้าวชาลอตให้ขึ้นไปแสดงกับฉัน ชาลอตเธอต่างปฏิเสธ บอกออกไปว่า ฉันไม่ได้เล่นมันนานแล้ว เล่นมันไม่ได้ แต่คุณครูและลิซซี่ก็ได้เล้าหรือ จนในที่สุดชาลอตก็ต้องตกลง ทั้งสองได้เล่นเพลงซิมโฟนีและก็เล่นออกมาได้ดีไม่มีที่ติ และหลังจบงาน ทั้งสองก็ได้พากันไปแดนต่อ และลงเอยกันบนเตียง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จนเช้าวันรุ่งขึ้น ลิซซี่ที่เมื่อคืนดื่มจนหนักทำให้เธอมีอาการปวดหัว ชาลอตจึงถามกับลิซซี่ว่ายาแก้ปวดหน่อยไหม ลิซซี่ตอบรับด้วยความยินดี และพอทั้งคู่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จทั้งสองก็เตรียมตัวออกไปเที่ยวต่างเมือง แต่อาการเมาค้างของลิซซี่ไม่สู้ดีนัก ชาลอตจึงบอกกับลิซซี่ว่าหาอะไรร้อนๆกินหน่อยไหม เผื่ออะไรมันจะดีขึ้น แต่พอไปถึงร้านอาหาร ลิซซี่กลับทานอะไรไม่ได้เลย ชาลอตจึงเสนอไอเดียว่าเราเปลี่ยนใจไปดูหนังที่ห้องกันไหม ไม่ต้องเดินทางให้มันลำบากหรอก แต่ลิซซี่ก็ยังดึงดันที่จะไป ทั้งสองส่งตั๋วโดยสารให้กับคนขับรถพร้อมกับขึ้นไปนั่งประจำที่ อาการปวดหัวของลิซซี่ก็ยังไม่ทุเลา เธอขอยาแก้ปวดกับชาลอตเพิ่ม พร้อมกับดื่มน้ำจนหมดขวด ลิซซี่ต่างบ่นออกมาว่า เธอไม่เคยปากแห้งขนาดนี้มาก่อนเลย พร้อมกับหยิบยาแก้ปวด 3-4 เม็ดและก็กินมันลงไป และแล้วรถเมล์คันนี้ก็ออกเดินทาง ระหว่างทางไม่มีแม้แต่บ้านคน มีแต่หน้าผาและขุนเขา ระหว่างทางเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้ดี แต่ลิซซี่ก็พูดขึ้นว่าฉันต้องการเข้าห้องน้ำฉันทนแทบไม่ไหวแล้ว ชาลอตตัวเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน และตัวของเธอนั้นก็ยังพูดภาษาจีนไม่เป็น เธอเลยขอความช่วยเหลือ เธอเลยพูดขึ้นว่าในรถคันนี้มีใครพูดภาษาอังกฤษเป็นไหม ช่วยบอกคนขับรถจอดรถให้ฉันทีได้ไหม เธอกำลังแย่ เธอต้องการเข้าห้องน้ำและแล้วก็มีผู้ชายหนึ่งคนที่บอกว่าเขาสื่อสารภาษาอังกฤษได้ เลยเดินตรงไปบอกคนขับรถว่าหยุดรถก่อนได้ไหม แต่ดูท่าคนขับรถจะไม่ยอม แต่ในขณะเดียวกันลิซซี่ก็ลุกขึ้น และบอกว่าเธอไม่ไหวแล้ว จนสุดท้ายคนขับรถก็จอด แต่ลิซซี่ขยับตัวไม่ได้ เธอได้บอกว่าถ้าเธอขยับอึของเธอจะราด และแล้วลิซซี่ก็ได้ลงจากรถ เธอได้ขับถ่ายข้างทาง พร้อมกับอ้วกออกมา และในเวลาเดียวกัน คนขับรถก็ได้ด่าทอสองสาว พร้อมกับเอาน้ำมาล้างที่รถ พอลิซซี่เสร็จธุระ เธอก็ได้ขึ้นมาที่รถ พร้อมกับกล่าวขอโทษทุกๆคนบนรถ และทุกคนก็ได้เดินทางต่อ แต่อาการของลิซซี่นั้นไม่เห็นท่าจะดีขึ้นเลย เธอได้บ่นพึมพำว่า ฉันรู้สึกแย่ซะเหลือเกิน เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ในหัวของฉันตอนนี้เหมือนจะมีไฟระเบิดออกมา แต่ชาลอตก็ได้กล่อมเธอด้วยการเล่นเกมทำให้ลิซซี่สงบลงสักพัก แต่แล้วลิซซี่ก็ได้ลุกขึ้น และบอกว่าเธอนั้นต้องการจะอ้วก เธอพยายามเปิดหน้าต่าง แต่ก็เปิดมันไม่ได้ จนสุดท้ายเธอต้องอ้วกพุ่งติดหน้าต่าง ชาลอตต่างมองดู และบอกว่าอ้วกของลิซซี่นั้นเต็มไปด้วยหนอนทำเอาลิซซี่ประสาทเสียและบอกว่าตัวเองนั้นไม่ปกติแล้วฉันได้ติดเชื้อมาจากผู้ชายเมื่อคืนหรือเปล่าและเธอก็ได้โวยวายขึ้นเรื่อยๆและบอกว่าผิวหนังของเธอตอนนี้มีแมลงไต่เต็มไปหมดตอนนี้ลิซซี่เริ่มโวยวายจนทำให้คนขับรถหัวเสียและบอกให้ทั้งคู่ลงจากรถไปแต่ลิซซี่ก็ยังโวยวายขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายคนขับรถก็เบรกรถพร้อมกับไปลากตัวลิซซี่ลงรถโยนสัมภาระทั้งหมดลงรถพร้อมกับสองสาวทั้งคู่ไม่รู้จะทำยังไงเลยพากันเดินตามทางต่อไประหว่างทางลิซซี่ก็ยังโวยวายไม่หยุดพร้อมกับพูดขึ้นว่ามันอยู่ในตัวฉันแมลงนั่นมันอยู่ในตัวฉันพร้อมกับร้องฟูมฟายเสียใจจนในที่สุดลิซซี่ก็ได้มองไปที่แขนของเธอปรากฏว่ามีแมลงใต้ผิวหนังซึ่งตอนนี้มันกำลังคืบคลานอยู่ใต้ผิวหนังของเธอและก็ทะลุออกมาจากชั้นผิวในขณะเดียวกันลิซซี่เธอก็ได้อ้วกมาด้วยอ้วกของลิซซี่เต็มไปด้วยแมลงชาลอตต่างพูดไปว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรมีแมลงออกจากผิวหนังของเธอมันอยู่ในมือของเธอเธอต้องเอามันออกลิซซี่และชาลอตก็ได้ยื่นมีดอิโต้ให้กับลิซซี่ลิซซี่คว้ามันมาอย่างไม่ลังเลใจพร้อมกับสับมันไปที่ข้อมือของเธอเสียงร้องของลิซซี่ดังไปทั่วผืนป่าพร้อมกับข้อมือที่ขาดออกจากกันและเรื่องราวก็ได้ย้อนมาวันที่ทั้งคู่อยู่บนเตียงอีกครั้งเช้าวันที่ลิซซี่ได้เมาค้างชาลอตเธอไม่ได้เอายาแก้ปวดให้ลิซซี่แต่อย่างใดแต่ยาที่เธอให้กับลิซซี่ไปนั่นเป็นยาชักเกร็งฉลากยาได้บอกสรรพคุณว่าอาจทำให้เกิดอาการคันคลื่นไส้ประสาทหลอนพอเล่ามาถึงตอนนี้ทุกคนก็คงทราบดีแล้วว่าแมลงที่ลิซซี่เห็นและอาการอ้วกของเธอไม่ได้มาจากอาการเมาค้างแต่อย่างใดแต่มันเป็นฤทธิ์ยาที่ชาลอตให้เธอและแล้วเรื่องราวก็ผ่านเลยไปลิซซี่ได้กลับมาที่โรงเรียนฝึกสอนพอคุณครูแอนทอนได้เห็นเขากลับตกใจสภาพของลิซซี่ซึ่งในตอนนี้เธอเหลือมือแค่ข้างเดียวลิซซี่ได้บอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอรู้สึกโกรธแค้นชาลอตมากครูแอนทอนและภรรยาก็ได้แต่พูดปลอบใจและให้ลิซซี่นั้นขึ้นไปนอนและในเย็นวันรุ่งขึ้นครูแอนทอนได้บอกกับลิซซี่ว่าเขามีบางอย่างจะคุยกับลิซซี่เรื่องราวที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นคุณครูแอนทอนบอกให้เธอออกไปจากที่นี่และค่าใช้จ่ายที่พักเขาจะเป็นคน support เองลิซซี่อยู่ที่นี่ต่อไปอีกไม่ได้ลิซซี่พอได้ยินเธอก็ได้โต้เถียงออกไปว่าฉันยังสอนได้ได้โปรดให้ฉันอยู่ต่อเถอะแต่คุณครูแอนทอนก็ไม่ได้ฟังคำร้องขอเขาและภรรยาได้เดินออกจากห้องนั้นไปและก็ตัดฉากมาที่บ้านของชาลอตในขณะที่เธอกำลังหั่นมะเขือเทศอยู่นั้นเธอได้ยินเสียงอะไรผิดปกติเธอจึงค่อยๆเดินเข้าไปดูตามเสียงปรากฏว่าก็ไม่ได้มีอะไรจนในที่สุดลิซซี่ก็ปรากฏตัวขึ้นในมือของเธอถือเครื่องช็อตไฟฟ้าและเธอก็ไม่ได้ลังเลที่จะช็อตมันไปที่ตัวของชาลอตชาลอตเธอได้ล้มลงจนสุดท้ายลิซซี่ก็พาชาลอตมาที่โรงเรียนสอนดนตรีพอชาลอตเธอได้ตื่นขึ้นก็ได้นึกถึงวันเวลาที่แสนโหดร้ายคุณครูแอนทอนและพวกอีก2คนมีบทลงโทษที่แปลกประหลาดหากชาลอตเล่นเพลงผิดเพี้ยนไป เขาทั้งสามก็จะลงโทษด้วยการขืนใจสาวน้อยนี่มันคือการลงโทษจริงๆหรอหรือมันเป็นเพียงแค่การสนองความใคร่และแล้วในค่ำคืนวันนี้ชาลอตได้ถูกสวมด้วยชุดสีแดงนั่งเก้าอี้บนเวทีคุณครูแอนทอนได้พาเด็กสาวเข้ามาและได้บอกกับชาลอตว่ารู้ใช่ไหมถ้าเธอเล่นผิดแต่คีย์เดียวอะไรจะเกิดขึ้นชาลอตได้กล่าวสวนออกไปว่าทำกับฉันดีกว่าดีกว่าจะไปทำเด็กจากนั้นครูแอนทอนได้ฉายไฟไปที่ชาลอตชาลอตหยิบเชลโลขึ้นมาแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่เต็มใจมากนักแต่เธอก็ตั้งใจเล่นอย่างเต็มที่เนื่องจากเดิมพันนั้นมันสูงมากชีวิตสดใสของเด็กหญิงหนึ่งคนแต่สุดท้ายชาลอตก็เล่นพลาดแอนทอนก็ได้บอกให้ภรรยาพาตัวเด็กน้อยเข้าห้องเขาบอกกับชาลอตว่ามันยังไม่ถึงเวลาตอนนี้แต่คนที่ต้องรับบทลงโทษนี้กลับเป็นตัวชาลอตเองแอนทอนยังทิ้งท้ายบอกว่ามาเรียกฉันด้วยถ้าเธอหยุดกัดแล้วก็เดินออกจากห้องนั้นมาทิ้งไว้เพียงสองหนุ่มและลิซซี่ที่เดินเข้าไปหาชาลอตชาลอตบอกว่าปกติฉันใช้นิ้วนะพร้อมกับยกแขนที่มือขาดเธอกำลังจะใช้มือที่ขาดของเธอทะลวงชาลอตนั่นเองในขณะที่เธอกำลังจะง้างสองหนุ่มก็ได้ล้มตึงลงกับพื้นจะเห็นได้ว่าแผนการทั้งสองสาวสำเร็จโดยจะย้อนให้เห็นว่าคืนวันที่ลิซซี่ไปหาชาลอตทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกันลิซซี่ต่างบอกว่าจริงเหมือนคำที่เธอพูดถ้าหมดประโยชน์เขาก็จะไม่สนใจฉันทั้งคู่จึงวางแผนมากำจัดคุณครูแอนทอนพอทั้งสองจัดการหนุ่มใหญ่สองคนเสร็จก็ได้เข้าไปกำจัดพาโลมาต่อพาโลมาเธอได้เมายาโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีดกำลังปักหลังเธออยู่จากนั้นคิวต่อไปก็คือคุณครูแอนทอนทั้งสามได้เข้าต่อสู้กันจนคุณครูแอนทอนพลาดท่าเสียทีและในขณะเดียวกันวิกผมของชาลอตก็ได้หลุดจะเผยให้เห็นผู้หญิงผมสั้นซึ่งครั้งหนึ่งในอดีตเธอได้เข้าบำบัดเนื่องจากเธอโดนกระทบกระเทือนทางจิตใจและแล้วสุดท้ายทั้งสองสาวก็ได้นำร่างของครูแอนทอนที่ถูกตัดแขนขามานั่งดูพวกเธอเล่นเชลโลเป็นอันจบหนังเรื่องนี้นะคะบางครั้งคนเราก็หาเหตุผลมา support ความผิดของตัวเองเสมอหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.2 เต็ม 10 ตอนแรกดูหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สับสนพอสมควรนะคะคิดว่าชาลอตจะมาหลอกตัดมือลิซซี่เพื่อที่จะให้เธอเป็นมือหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยชาลอตแค่ต้องการให้ลิซซี่ออกมาจากบ้านหลังนั้นซึ่งมีคุณครูที่โรคจิตลงโทษด้วยการมีเพศสัมพันธ์หากวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะก่อนจากกันไปก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะไม่คาดหวังจะไม่ผิดหวังสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ